ชีพขาวปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเนาะค่ะที่เพิ่นได้ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ณสถานที่แห่งนี้หอปู่ชีพขาวนะคะ
ครับผม
เลขที่998 8998ก็ออกไปแล้วนะคะอันนี้ก็สำหรับเพิ่นที่ร่วมบุญมานางสลอมบกน้อยนะคะร่วมบุญมาค่ะพร้อมกับให้ทิปแม่ครู100ยิ้ม100นะคะนางสลอมบกน้อย300บาทค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ร่วมบุญมาบ่ขาดสายแต่ว่าก็งวดสิมานี่ล่ะขอให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะขอพึ่งพาบารมีองค์ปู่ชีปะขาวทุกพระองค์เนาะค่ะที่ร่วมบุญมาค่ะจังได๋ก็ขอเบิกบุญเพราะว่าแม่ครูก็อธิษฐานจิตเมื่อคืนก็ไปภาวนาแต่ว่าปู่ก็เว้าลำลีลำไรก็คือ16นั่นล่ะค่ะ16
ลืมเอาตี
16 26จังซี่นะคะ
ครับผม
ค่ะเลขแม่ครูก็มา7กับมา2เนาะค่ะ
ครับ
คำนวณเบิ่งแล้ว7กับ2เฮาก็จับใส่กันเบิ่งเด้อค่ะเด้อหาลางเทื่อมันเข้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดว่าหันก็เข้าได้ได้ยิน
ครับผม
เข้ามาหลายงวดแล้วแต่ว่า
ครับ
ก็มีงวดพลาดอยู่ดอกค่ะบ่แม่นว่าเข้าทุกงวดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ลองพินิจพิจารณาจับใส่เบิ่งหม้องใดมันเคยเข้าเนาะค่ะของเสี่ยจวนมา7กับ 3ของแม่ครูมา7กับ2เนาะค่ะ
7 กับ 3 ครับ
หาลางเทื่อของแม่ครูกับของเสี่ยจวนจับใส่กันเด้แต่ว่างวดนี้มาตรงกัน
ครับของเสี่ยจวนจับคู่ก็คือ70ครับผมจับให้
<laughs> มา 70ค่ะแม่ครูก็มักอยู่ค่ะ70 71 เพราะว่า
ครับ 3 ตัว3ตัว370
รถหอยสังภาษี70รถลงตะคองนะคะ
ครับผม ครับ
รถลงเพิ่นหลับในแต่ว่าก็ลึกแต่ว่าคนก็บ่เป็นหยังรถก็ถลอกปอกเปิกนิดนึงนะคะแม่นปู่สิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่าเพิ่นซุกลงข้างทาง
ครับผม ครับ
<laughs> คันบ่ซุกลงข้างทางมันสิไปสร้างความอันตรายให้ผู้อื่น <laughs> ดีบ่ดีก็สิแม่นเลขตัวนี้ก็บ่แน่นะคะ
ครับผม
เฮาก็ซื้อไว้กันไว้จักหน่อยเนาะค่ะบางเทื่อบางทีบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับ
บ่มีติดแม่นบ่วัน
ไม่มีค่ะแม่
ค่ะ
เอาแล้วแม่2,000
จักพัน
2,000
สนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณหอปู่ชีพขาวซอยดลบันดาลให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานใส่วันที่17หวยรัฐบาลไทยและปู่เด้อให้เข้าตรงๆอย่าปิดอย่าบังลูกหลานลูกหลานตั้งตารอพ่อได้สร้างมหาเจดีย์พร้อมกับแดนนรก ไหวงามเรื่องหมอ นี่คือการไหว้ครูเช่นนั้นกับมือครูบาอาจารย์แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
เนื้อมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าวปู่พุ่มปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องมาเจอและกายด่วนขณะนี้ลูกร้านบาดเจ็บหนักงวดก่อนเนาะงวดนี้ปู่ตาก็วุ่นวี่วุ่นวายหมดคืนแต่ยืมเอ้ยว่าจะไปนั่งภาวนาท่านหน่อย
ครับปู่
แต่ยังไงยังไงปู่ เร็วๆมาเข้าฝันผู้ขาเดียวว่าฉันยืม
ครับ
ผู้นั้นคนเร็วๆพ่อสิไปตลาดเนี่ย6 ทุ่มมันคือว่าท่าน มาให้ฝันแกว่าท่านโอ๊ยจะเป็นยังไง พ่อสินั่งภาวนาก็เลยสิว่าได้ภาวนาชุ่มภาวนอนนี่ มันภาวนาหาแต่ปู่ตาชุ่มภาวนอน ปู่ตาว่าจะไปนั่งภาวนาสักหน่อยพอเร็วๆพอเร็วๆสิไปเร็วสิไปตลาดจะตีของเร็วพอมาถือว่าท่านถือเฝ้านอนแต่หัวเพ่งว่าท่านเริ่ม พอกำลังสินั่งภาวนา ลูกร้านผัดภาวนอนขอพ่อก็เลยรีบไปเริ่ม
ครับปู่
ผู้นั้นคนบ่นอนเริ่มลุกพูกเริ่ม
จุดธูปบ่ปู่
เร็วเร็วพอมาเขียนใช้เร็วพอเร็วขอเชียงโชคนี่แหละคือนี่แหละพอจังเลยใครพอบ่พอตายเขียนแน่นอนตายยังเขียดว่าท่านเริ่ม
ครับปู่
พ่อกับฟ้าว่าท่าน ยากเริ่มมือขึ้น วุ่นมือวุ่นวายบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่ได้ภาวนาบ่ได้ภาวนาพอเริ่ม
ครับปู่
นอนก็บ่ได้นอนภาวนาก็ กำลังถือภาวนาเริ่มกำลังถือคือเรื่องไหลอึงเริงอึงเริงมาก ดูแต่คืออะไรเริ่มขึ้น พุทโธ พุทโธ ลูกหลานบ่โทแต่ว่าลูกหลาน นิมนต์ยืม
ครับปู่
เฮ็ดจังได้ว่าซั่นนิมนต์แล้วก็ต้องไปเริ่ม
ครับ
พอเร็วๆพอ ดาวตูนคือมาแล้วพอเร็ว เริ่ม ก่อน6 ทุ่มเริ่ม
ส่วนสิมาก็ยากปู่ติปู่
ก่อนถึงมาปล้นเร็วๆพอมันคือบ่รอดเด้อเขามาปล้น6 ทุ่มครึ่งว่าซั่นเริ่ม
ครับปู่
มันยากเพราะน้ำโจรคือปู่แต่มันปราบโจรได้ป่านนั้นคือ ไปเริ่มเอ้ยลมหัวชักหัวขวมเฝ้าน้ำลูกน้ำหลานเลยเริ่ม เมื่อคืนนี่ หนักน้ำโจรคือไปปล้นเขาหัวได้ชักลงเริ่ม วันนี้เริ่ม
ครับ
มือได้เริ่มว่า
ครับปู่
แต่เพื่อนเริ่มบานนี่พ่อไปหอดหอปู่ตาช้าอยากเก้าเก้าเกิด ไปหอดแต่เว้นว่าคือไปภาวนาแต่เว้นเร็วๆพอไก่ของทุ่มครึ่งแล้วพอสั่ง เร็วๆว่าจะขึ้นเครื่องว่าจะเริ่ม
ครับปู่
ขึ้นเครื่องเริ่มเอ้ยเครื่องตกหน้าตกหลังขาข้างนึงก้าวขึ้นเครื่องขาข้างนึงว่าท่านขึ้นเฝ้าน้ำลูกน้ำหลานพอทำงานหนักขึ้นอย่างนี้เลย
ครับปู่
มันบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่ได้ไปนอนโกนคือใครบางคนนะ พวกนั้นคนโกนทางเอาทางเอาทางเอาว่าฉันคือไปภาวนาว่าฉัน พอได้เงินดูเด้อนั่งนึกภาพพ่อ ให้นางว่าถือไปภาวนากับอีนางมันอีหยังก่อน
กระตาปู
ตา กระจา
จ้าปู่
มันอีหยังบังหูบังตามันขึ้นบ่เห็นพอว่ะ
บ่จ้าบ่เห็นย่างหน้าย่างหลัง
เออนะ เรื่อง
ครับ
นางคือเรื่องงวกพุ่นงวกพื้นทั้งยานผีด้วยค่ะ ว่ามันทำอะไรอีนางกระจาถือไปภาวนาว่าค่ะ
ลูกเห็นแวบๆพ่อแม่นหยัง
มือแกนอนกับนอนอยู่ อีนั่งอยู่พักผ่อน เว็บไปเว็บมากับพ่อน่ะนะนั่งอยู่หันวนอยู่หัน
ย่างแวบๆแม่นปู่บ่จ้า
ก็แม่ฉันก็ว่าแม่ถือ
ลูกว่าเอ้าย่างเข้าป่าอัน เข้าป่ายูคาอ้าวคือบ่เห็นย่างมาคุยกับแม่ชีพิมพ์บัดนี้ เอ้า เป็นจั่งใดน้อบาดนี้
มันเปิดแค่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ใครกลัวบางอย่างเพิ่งเบิ่งเพิ่งเบิ่งไปเรื่อยตัวสองตัวย่างเข้าไปหา ว่าถึงย่างเข้าไปหาอึ้งนั่งนึกผ้าพ่อน ว่าถึงย่างเข้าไปยืมโกนช่างเอาช่างเอาบ่รู้เรื่อง
ครับปู่
โกนเปิดกันนายอีกเรื่อง
โกนจั่งใดน้อปู่เสียงโกนลูก
คนผู้ดีกลางงามมากโกนไปเลยคืออย่าง เอาก็คือไปนอนวัดน้ำว่านางรู้ สงบดังเด้อเด้อ
สงบดัง
คอยโกนลูกเกรงใจครูบาอาจารย์เพิ่นลูก
สงบดัง
แต่ว่าโดยเฉพาะแม่ครูหนูบ่เกรงใจไผหรอก อาศัยว่ามีปู่ตาอยู่นำ โทษพ่อได้คือหมายเจ้าของโกนแม่ครูก็ได้โอ้ยพ่อจะมาขายหนาเด้อว่าซั่น
ครับปู่
บ่พ่อบ่ได้ขายหนาแม่ครูให้เปิดแต่นายเว้าก็เว้าเด้อเด้อ
ครับ
ให้เว้าชัดของมึงอ่ะ เว้าแล้วก็ให้เว้าเนาะเนาะ
ครับปู่
บ่ต้องอายหรอกแม่ครูบ่ต้องอายเว้าลูกโกนแห้งเรื่อง
ครับ
โกนพวกโกนเกินให้นำว่าไปภาวนาว่ากัน
ครับ
เพราะเดี๋ยวพ่อห่วงมากหอยปากเราเรื่อง หอยเราพ่อเรื่องยังรบกวนสมาธิพ่ออีกเรื่อง กวนเกเก่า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 ว่าจังคือหมายเรื่อง
โกนตัวบ่ครับปู่นี่
เอากวนมือตัวคนดูบ่เรื่อง
ยันคือตัวเด็กหน่อยแม่ปู่
โอ้ยอันนั้นโตดมันไปน้ำร้อน โอ้จังยังเราเรื่องโอ้ยเสียน้ำโตดเล็กน้อยเรื่อง ไปน้ำร้อนน้ำแดงอันนี้โกนมากดออกจากดังเขาเนาะมันก็ดังปึ้งดังปึ้งแค่เข้าแค่เข้า มันคืองานพอว่ามันนอนอยู่ข้างพอนางลง บาดรู้รำคาญเมื่อคู่เว้ยงานลงไปเรื่องบาดพอนั่งนี่ว่าวันก่อนกระเคลื่อนฟ้ากระเคลื่อนดินเรื่อง
ครับปู่
มันก็เรื่อง
ครับ
ว่า มันคือว่าใจขาดตายว่านอกพ่อว่า ผู้มันเกินชิบเก้าผู้มันโกนเจ็ดเก้าเอาเข้าไปมึงจะเก้ากับเก้าอย่างเงี้ยมันบอกพ่อว่า ข้าจะใส่กับผ้ากันโกนข้าจะผ้ากันมาภาวนาก็พ่อว่า พ่อเมื่อยนะมึง
ครับปู่
เมื่อยนะพ่อโกน เคยเรียกแต่อีนักขายเหี่ยมันบ่โกนเรื่อง
ครับ
มันบ่โกนดอกมัน อันนี้คอยเรื่อง เกือบว่าได้เงินไหมเรื่อง
นั่งขายเหียนติปู่
พวกน้ำได้เหมือนอยู่ มันว่าคลิปคือว่ากันเอื้อเหี่ยงว่า
ครับ
มันคือกลุ่มว่าอย่างคือหมู่
เขียนอีก
กวนบ่ดังบ่ปู่นี่
แต่ว่าคลิปคือคลิปคือคลิปคือว่ากันว่า เอาพูดได้คือโกนคือก็กัน อันนี้ว่าเรื่องโกนเรื่องแต่ว่าปู่ตาบ่ได้รับไปนอนดอกลูกหลานง่วงเมื่อมือเมื่อคืนเรื่อง
ครับปู่ ครับ
เมื่อครูโกน79เนาะ
ครับ
อีนางนิพาพรโกน19เนาะ
ครับ
แต่ว่าอีนางขายให้มันดังแมงมันดังไม่ปึ่งเหมือนหมูมันก็เลยโกน10 4 10 คือ 10 คือว่าข้างว่าก็คืออะไรนี่
ครับปู่
คือแบบไม่ได้น้ำ คนดังแมง เปิดเวอร์เกือบ เริ่ม
ครับ
มือนี่แหละอารมณ์ดีไหมเริ่ม อารมณ์ดีเพราะมีความสุขเพราะอะไร วันนี้ลูกร้าน แกะมือโคกมือรามือโคกมือหมาเริ่ม
ครับปู่
คือจะฟังหมอลำเริ่ม
ครับสิได้ฟังหมอลำติปู่
ผู้ใดโคกผู้ใดหมันมือวันคือข้าวหกพ่อคือเอาบักโลดอะมาร่ำให้ฟังกับบักนึก วันคือข้าวหกข้าวหกแล้วนะวันคือเดือนคือหกหามผ่าเริ่มเลย
พลาดบ่ได้ติปู่
ผู้ใดผ่านผู้นั้นบ่ได้บุญเข้าใจโอเค เพราะว่าเดือนหนึ่งมือครั้งเดียว เดือนหนึ่ง มือเดียววันที่ข้าวหกเข้าใจยัง
เข้าใจครับปู่
วันที่ข้าวหกอย่างเอื้อว่ากันเอาที่จ้างหมอลำกับมือกันก็ลืม
ครับ
แต่ว่าโทรคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะ ว่าโรดว่างบ่ วันที่ข้าวหกมารับให้พอเดี๋ยวว่างครับว่างว่ากันวันที่ได้ถามเมื่อเรื่อง
ครับ
ว่าจะมืองานว่างานเขาบ่จ้างก็เครือบักโรดนะ
ผู้ใดมัด
นอกจากพอเรื่อง
ผู้ใดมัดจำไว้แล้วติปู่
ให้บักคิดหำพอนั่นแล้วมาจำเมื่อวาน
ครับ
มาจำไว้16 บาท
มัดจำไว้16
มัดจำตั้งแต่เมื่อวานนี้16 16 16พ่อบอกมาจำตั้งเมื่อวานนี่นะ แต่ว่าขั้นหัวมือนึงมันคือบ่ได้เขากับมือคือเขียนโรงดังเนาะเนาะ
ครับปู่
ถ้าไม่มัดจำไว้อาจจะ ไม่ได้มาแต่ว่าคือเบิ่งแล้วหมู่บ้านนี่บักนึกก็ว่างเช่าหกนั่นน่ะ บักโลดก็ว่าง พ่อก็เรียกว่าเอาว่าคนละ16 บาทพ่อให้คนละ16บักโลดไปคือเราว่ากล่าวเรื่องว่าพ่อให้ถือหลายมันเรื่อง
บ่กล้าเอาแม่นบ่ปู่
โลดเอาว่าพ่อให้16 บาท R O A ให้ว่า ข้างไหมเรื่อง
ครับปู่
บ่กล้าเอาว่าถือเถอะกูก็คือพื้นกลางกูบ่ถือก็คือเรื่องว่าค่ะ กูกะขึ้นกลางถือก็ว่าเอ้าเป็นงั้นเป็นกันเอาว่าค่ะ
เอาแม่นบ่ปู่
โลดก็เลยเอาถามบักนี้บักนี้ตอบเร็วๆเลย บักนี้ผักคนขับปวดเนาะ
ครับ
เงี้ยพ่อถือให้16 บาทมาบ่เงี้ยมาครับว่าค่ะว่าก็คืออะไรตอบทันทีเลย
ครับปู่
อันนี้ขาคือของกัน วันที่ชาวหกพบเจอกันได้คือบ้านเมื่อครูเนาะ ขาคือทองกันรุ่งโรจน์เพชรธงชัยเมื่อครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนำคือเบอร์ปู่ตาเทพรุ่งเรือง เรื่อง
ครับ
ว่ามือว่องเหรอเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่ามือแกนักร้องผู้เขาๆเรื่อง แต่เท่าก็มือหูจักว่ามือหยัง
มีหยังครับ
เท่ากับมือคุณภาพ
ครับปู่
มือบุญวาสนาเด้อ ทุ่มเขาคือพ่อคัดมากหูจักบอก
ครับปู่ เอาเท่าที่
เป็นเงินเป็นทองเป็นเด้อคัดมาก ว่าชื่อชาวหกเจอกันเนาะ เอารับขันก้อนเจ้าเว้าโดมที่พ่อว่าค่ะมือเขายังเฝ้าค่ะคือเรื่องจะได้ไปถือเฝ้าหรือเขามือหนาคือเว่าว่ามันบ่
ครับปู่
นี่ว่ากูกะมาเว้าว่ามันบ่เรื่อง นี่ว่ามาเว้าเรื่องอะ
ครับ
แม่นบอก
นิมนต์มา
ว่าเดี๋ยวนี้ว่ามาร้องเพลงเรื่อง
นิมนต์มาขอโชคครับปู่
เอาขอโทษกันจะว่าเว้าจะได้คือได้โชค ถึงนี่ว่าเนี่ยขอโทษแล้วปูให้พ่อนั่งอยู่ถึงคือพระพุทธรูป พ่อก็ถึงนั่งนี่คือแล้วนี่ พระพุทธรูป นี่ม่วงไป บอกเด้อเด้อนะพ่อบอกว่าได้เด้อ ทุ่มหนูมันคือได้ ปูแต่นี่เว้าได้มันธรรมดา แต่ใช้ร่างคนสวย เรื่องขั้นบ่สวยเขาบ่เว้าให้เรื่อง
ครับ ครับปู่
ต้องงอมาก่อนเรื่อง
ครับ
มันคืออ้วนคือร่าใช่เปิดกันก็งามเรื่อง
ครับปู่
เขาบ่บอกบอกเขาเว้าลูก เขาเว้ากัน บอกแค่นี้ก็ อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องเดิมหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกหลานนะคือมือใดคือเอาพ่อแต่ที่พิจารณารวดเดียวไปเดียว งานก็ อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องยืมนางฉลองบกน้อยค่ะทุ่มทางโบ้ถ่ายตื้อถ่ายตักน้ำว่าถ่ายอามือโขกมือรับมือโขกมือหมานก็ดูเด้อหึงแล้วก็รวยถ้าพึ่งเดียวรับขันเริ่ม
ครับปู่
เฝ้าทำงาน ผ่านมาทางช่องแตงโมนางคือสมัยปืนกันงบใช้ยานางมือโขกมือรับมือโขกมือหมานหึงแล้วก็รวยมาเรื่อยๆนั่งหนักหน่วงเพื่องานเป็นเวลา คนดัง นางอ่อนนิชาคำมะคุ้ม ร่วมทางมหาเจดีย์พร้อมให้จิ๊บปู่ตา500 บาทปู่ตาขอค่าเทอมลูกชายหน่อย ขอค่าเทอมกะให้เขาทำแม่15 บาทนะโอ้ เอาอีกแล้ว15อีกแล้วพ่อ มันครบไปพอเว่าให้มันครบร้อยตัวรถไปให้มันแล้วมันทัวจ้ะ ให้อีนางอ่อนที่ค่ะคำว่าคุ้มไปให้ค่าเทอมลูกชาย15 บาท15 บาท15 บาทแล้วลูกเด้อ ว่าเลยคือหกว่าเลย เอาอีกแล้ว ผมเมื่อแล้ว นอท้อชดาพรจาและร่วมค่ะทุ่มทางวงการคือพอมันเป็นน้ำค่าเทอมนั่นละ ขั้นค่าเทอมมาจ้างกับว่าได้ ถึงบอกเขาขอค่าเทอม มันมือว่าฉันว่ามือใครขอค่าเทอมพอจากคน
ครับปู่
มือใจอีนั่งอ่อนมือค่าขอค่าเทอมพ่อก็ให้คือหาคือพ่อคือเป็นไหนคือ
ครับปู่
แม่งว่าค่ะ
ครับ
อันนี้ค่าตัวแบบนี้คือหกนะ อันนี้ ค่าเทอมลืมค่าเทอมเด็กลืม
ครับปู่
15ลืม เพราะว่าลืมว่าท่านคือจังหวัด
ท่านได้ซื้อครับปู่
คือเพราะ ก็คือนะ อันนี้นางอ่อนอนงคือมือพร้อมกับนอท้องมุกดาเขื่อนคำถวายองค์ปู่กะมือเข้ามือแรกมือเข้ามือมันอยากเข้าโรงเรียนก็ไปขอค่าเทอมไป ขอน้ำพอน้ำเมืองหลวงพ่อก็คือหาบาท นางกุลวราวงศ์จะไปออกค่าหมอลำ <laughs> คือนางกุลวราออกค่าหมอลำคือ ถวายองค์ปู่ตาเรื่องบนดูเรื่องมันมือเกือบเรื่องมันเขียนว่า หมอรำคณะปู่ตาชื่อรุ่งเรืองว่าค่ะ
ครับปู่
นางกุลวราวงศ์จะป่าออกค่าหมอรำ916 บาทเริ่ม ถามว่าออกถูกต้องไหมถูกต้องเห็นไหมแต่ว่าขั้นถือจะเรียกกูว่าได้ตรงมาแล้วบ่มาเดี๋ยวพอน้ำหอดสถานที่เลย เป็นงั้นกูคืองานบ่ได้กะว่านะถ้ามันมานะ ออกแล้วเด้อออกคาหมอรำแล้วเด้อ916เด้อ
ออกคือแล้วบ่ปู่
แต่ว่าพ่อไม่บอกนะ ผู้ใดออกผู้นั้นต้องได้มาเข้าใจงั้นบ่เริ่มเข้าใจเริ่มบ่งั้น
ครับปู่
เริ่มออกช่วยบ่เริ่ม
ครับ ออกซอยครับ
บ่ให้เต้นนะ
ครับปู่
ให้บ่ออกนะ
ครับ
ขอให้อีนางกุลวราเตรียมตัวเลยลูกวันที่26นะเตรียมตัวใช้กระโปรงบาน มาเต้นนะฮานเลยเหมารอบเลยคืนนั้นโอเคไหม ใครบอกจะของเดี๋ยวออกก้อนมูเรื่อง916นะเรื่อง
ออกก้อนหมูติปู
ออกก้อนมูทำเรื่อง อันนี้หอยสังดังแม่ จุธารัตน์ทองดีชลดาอ่อนดีพรหม107 107แล้วก็107อันนี้พันมาบ่คือหมูเรื่อง
ครับปู่
ออกกันพูดละ107 บาทว่าถ้าข้ามบ่ได้บ่ได้เด้อออกเท่านี้107 บาทจ้างก็บ่ได้เด้อ บ่ถึงคือ อีนางหยังน่ะออกคุณว่าร่าน่ะออก916บ่ถึงบ่
ครับ
หอยสังไปบอกเขาออกไม่
ครับผม
ไปบอกอีนางสุธารัตน์ทองดีชนระดาอ่อนมันคือมาบอกเขาคือมาไปบอกเขาออกกัน คนละ916มันจะถือเด้ ถ้าออก107 บาทโอ้เอาเปรียบหมูโพดเอาเปรียบเขาโพดเนาะเรื่องเนาะ
บ่ได้เต้นนำหมู่ติปู่
107 บาทนี่บ่ถึงบ่ปู่
มันหน่อยเลยมันบ่ออกหรอก มันตก916ผมมันก็จะได้
สาธุสาธุครับปู่
สาธุสาธุครับ
ก็คิดว่าก็จะเฮ็ด ไกลกันไปนี่คือ ถึงว่าก็จะมันเอาเปรียบหมูเต้นกับเต้นข้อกันอยู่นะฟังกับฟังสองหูข้อกันอยู่นะเนาะ
ครับปู่
ครับผม
ไปบอกเขาเร็วเขาบอกเขาด่วนเร็วอ่ะ
ครับผม
เอาไม้ก็ลูกเด้อลูกชายนะ ค่าออกของเขาอีกเลย พอเขาถือว่าด่า
107 บาทบ่ปู่
107
จะจังไรล่ะเรื่อง
กับ
ถึงพ่อถึงมือมองดูบ่เรื่อง
มันก็ กับปู่ กับไทยรถมาแดงคือเก่าเด้อปู่ ไทยรถมาแดงคือเก่าเด้อปู่
บ่แม่นเด้อใส่รถมาเด้อคิดเก็ตเด้อ บ่แม่นเก็ตศูนย์เด้อ นะเขานี่ก็ลูกเด้อหมาก็ลูกเด้อ เขานี่ก็เถียงได้เลย
ครับปู่
คนก็เถียงคนเนาะ
ครับ
พ่อเราเว้าไปเรื่อยเนาะว่าซั่น มันมือหามองให้เว้าเรื่อยๆ
ครับ
มองเอากระไรเรื่อยแต่ว่ามองถึงกับมือเยอะ
ครับปู่ ปู่ตาเว้านี่ก็คือไปเบิดแม่ปู่
แม่นก็คือหมด เดี๋ยวนี้เขาเหมือนถุงปุ๋ยเลย
เสียเองงงนำเลข100ตัวเด้อปู่
ว่าคือ คือของกูคือกัน ว่าแค่พูดจาดอกว่าแค่มันว่าแค่พอเรื่องนะว่ามันคือได้มันคือได้เก่งทั้งมูเบิ่งทุ่ง อันนี้เขาไปคือเขียว
เขาเขียนบักแอปัทมาพ่อ
ของอีนักปัทมาวารตี้กับเขียวบักไอ้เขียวโง่หรือ
จ้าพ่อ
วันนี้อยากได้รางวัลไหมลูก
อยากได้พ่อ
อยากได้รางวัลอยากเต้นกับเขาไหม
อยากเต้นจ้ะ
บอกคอยเขาทันตัว
จ้า
916น่ะ
ได้ครับ
จะเงินบ่ระบอก
ได้ยินแล้วครับ
ยินจ้ะพ่อ
โอเคจัดไปเนาะ
โอเคครับ
เอาเขียวบักเอ๋ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะหึงๆแล้วก็รวยๆ
สาธุครับ
อันนี้เขาพูดได้ ของอีนางนิพาพรโกมดังดัง19น่ะ
จ้าปู่
ถามว่าโกมดังขนาดนี้เพราะมันจะออกหรือไม่ออกมันก็คือว่าออกคือว่ามันออกทั้งดังเลยล่ะ โกนทั้งดังเลยล่ะออก
คนทั้งดัง
อีนางนิพาพรโกน19 19ว่าค่ะ
ดังไรปู่
มันโกนทั้งดัง
จ้า
มันบ่โกนทั้งไทย เรื่อง
ครับ
ขั้นโกนทั้งไทยมันคือน่าจังมากหรือ เรื่องอ่านหยังออกบ่คือยับฝึกให้เรื่อง
คนทั้งไทยวิแต่นไทยเหียนละปู่
มือครับบ่คือ พวกมึงมาเอาเรื่อยเอาเรื่องมา ก็จะขายหนังมันคือเรื่อง แต่บ่คือมันออกเดี๋ยวมันก็แรงหนีตัวมัน มันบ่พัฒนาจริงจะเกือบ บ่คือเก่ากัน นี่นะขายเหี่ยหัวใครก็ว่าสิตายแล้ว พอจะขายหนาไรพอคนมากคนถามลูกมือว่าค่ะ ก็ไปเว่าไรเว่าความจริงว่าค่ะ ความจริงเรื่อง
ครับปู่
เขาว่าตัวไผเลย
ครับ
ลูกหลานคือว่าบอกว่าอันนี้นะขายเหียนน่ะอู้มันบ่พัฒนาจริงหรอกเรื่องงามได้ก็คือเก่า อันนี้ของผู้ใดก็ข้าบอก
ของพ่อจ้ะปู่
เออนั่นนี่ภาพค้อนใครรู้มันโกนบอกทั้งดังเนาะ มันบอกโกนทั้งชายคือแต่อีนั่นขายเหียนก็บอกคืออื่น ถามว่าโกนออกข้างทางดัง พ่อดังบ่พอมันก็ดังกันตัว ดังได้เรื่อง
ครับปู่
ดังอื้อเรื่องโกนออกทั้งดังอื้อ โกน19 19มันแมงบ่ล่ะพ่อ พ่อก็ว่ามันแมงอยู่แล้วเลยอยู่ เพราะเขาโกนออกทั้งดังเนาะ
ครับปู่
ก็คือพ่อว่าจังไหน แต่ยังว่าเรื่องมันเกือบกูดัง
เลขมันสวกตัวดังบ่ปู่มัน
เรื่อง
ครับ
อันนี้ผ่านมาทางข้องแตงโมบอก โอ้ โอ้ของผู้ใดเลย ของแตงโมตัวเนี่ย
แตงโม จ้าปู่
กราบคารวะองค์ปู่ตาองค์ปู่คือพระขาวพระองค์ไม่ครูปู่ตาลูกสิรอดบ่จ้างวดนี้ลูกหมดคักแล้ว เขียนให้เขาบ่บานเรื่องเนาะแตงโมเนาะ แต่ว่าคนเจ้าของเหมือนจะเรื่อง อีพอขอจะแตงโมอะ แตงโม
จ้าปู่
บ่มีเงินอีหรือบ่แตง
จ้าปู่
บ่มีอีหรือ
จ้าปู่
เอาบ่พอสิให้แตงโม
เอาอยู่จ้าปู่
เอาอีหรือบ่
จ้า
16เอาบ่
เอาละจ้าปู่
โอเคจัดไปเอามือแค่นั้น
สาธุ
สาธุ
แล้วบอกว่าบ่มีเนาะ
ครับ
ก็ให้ไปกูให้มันมีเนาะ อันนี้หอยช้าง บ้านน้อยหอยช้างวิกฤตาราอหย่างราถ
ราศี
ลาสวนยางครับ
งงาน นามสกุลบ่ราถงงาน
ครับผม
นั่งวิกฤตาเอาฝากหอยช้างดังเหมือนมากกล้าฝากชีวิตไปว่ามันอยู่บ่ลูก แต่ก็คือบอกวิกบอกหอยช้างก็ยังเอาบ่รวมมันยังเป็นน้องข้างข้างเลย ถ้าไม่ปลอดภัย เอาอย่างนี้ อีนั่งวิกฤตาบอกหอยช้างมันบ่พาปลอดภัยก็มันพาลูกคอ ถ้าบ่ปลอดภัยเอาจะถึง พ่อจะช่วยนะ ช่วยให้มันปลอดภัย บ่ต้องไปคือรถนั่งบอกหอยครั้งเข้าใจยังมาบ้านเมื่อคู่เลย สายด่วนสายตรงปิ้ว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 มาเลยนะลูกนะ อ้าวมือโขกมือรับปลอดภัยปลอดอ่ะ
มาบ้านแม่ครู
มาตัวมองนี่ก็มองพระพระอาศัยมองดูได้
ตาตาค่ะปู่
จะไปเชื่อหอยสังเลยยังมาพาลงของลงของ
มาบ้านหลังใดล่ะปู่
เรื่อง
ครับ
นั่งอยู่ในบ้านผู้ใดเรื่อง
บ้านปู่ชีวกาวครับ
มันบ่แม่นเหงื่อชื่อเขาน่ะ
โอ้ของแม่ครูครับ
วิจิตา
บ่หูกันนะเรื่อง อันนี้ของผู้ใด
ตาตาค่ะปู่
จ้าจ้า
เป็นคอย
คือย่านแค่ย่านผู้ใด จ้าจ้าขอกราบคารวะอีกพ่อเมื่อคืนลูกก็ไปแต่ลูกไม่ได้โกนลูกขี้ยาน จักยานนี่ไง ถ้าหลอกเจ้าของลืม
ครับปู่
เพราะว่าเจ้าของก็จะยานก็คือหลอก จะมากล่าวหลอกเจ้าของนี่นะจ้าจ้า พ่อว่าคือไปภาวนาแล้วไปช่อมโค้นมาค่ะ ช่อมหน้าช่อมหลังลืม
ครับปู่
ช่อมได้ก็บ่ถึง อียังตาตาถามว่าวันนี้จะมือโคกมือรับมือโคกมือ บ่มือกันไหนมือหรอก ได้เงินแล้วอีนักตาตากูได้เงินรู้เด้อว่ามือคู่โกงเจ็ดเก่าว่าข้าง บ่รู้เรื่อง
ครับปู่
เอาจนได้เด้ออีนักตาตาน่ะ ได้เงินบ่เมื่อคืน น่ะได้เงินกระจายไปเอาแค่นั้นเด้อไปบอกเงินบ่ได้ เอาแค่นั้นแหละเรื่องตาตา เดี๋ยวจะบุ่มให้มันเลย
ครับปู่
บอกตัวเดียวกันบ่ได้เด้อ
ครับ
เพราะว่าคนละดวงมาเรื่อง
ครับปู่
ขั้นบอกตัวเดียวเขาก็ขายลืม
ครับ
มือว่าเอาเขามือว่า เมิดบานเนี่ยเอาน้ำป่าเมิดบานเมิดแม่งบอก
ครับ
เมื่อ570ราคาเฮือน570ราคาเฮือน น้ำป่าทุกหลังบ่มือน่ะแม่ลืม
ครับปู่
คือไปซื้อน้ำป่าอย่างเดียวบ้านนั้นนะมันก็เหมือนปืนอยู่เลย เขาต้องบอกว่าอันนี้น้ำปลาเหมือนมีพงคือรสเหมือนจังคือนะมันจะคือได้คละกัน
ครับ
มันคละกันเขาจะว่า กับมือปลาร้าแล้วก็มือปลาแดกของเริ่ม แล้วก็มือน้ำปูน้ำปลาแล้วก็มือผงชูรสรสดีอย่าให้มันหมดพร้อมกันเข้าใจยัง
ครับปู่
โอ้ฉลาดจะลืมจะให้พ่อบอกว่าไม่ตกเดียวเด้อว่าจะคือบ่ บ้านเมืองไผไผเคยถึง คือจะปูตาจะอือแล้วว่า หรือเข้าเฮ็ดแล้ว ถามตรงๆเช่นเดียวนะเข้าเฮ็ดแล้ว ใหญ่ก็นอนจะบอกเธออื่นข้างใหญ่พวกมันยังบ่ถูก อันนี้นายวิรัตสืบสำราญคารวะอีพ่อหรือคือก่อน คือก่อน มาเด้อว่าคือเช่าหกน่ะมาเด้อพ่อเธอค่าตัวด้วย16 บาทแล้วก่อนเด้อ รู้ถึงมือแห้ง คือให้เขานั่งรู้บอกเรื่อง
ครับปู่
เออให้ก้อยนั่งรู้ อันนี้ขออีนางนั่งน้อยขอกราบคารวะวันนั้นไปเต้นเป็นหางเครื่องได้หรือเปล่าพอได้คุณได้ไปเต้นพอให้คนละ16โอเคบ่เรื่อง
โอเคครับ
คนละ16เตรียมตัวไว้เด้ออีนางปัทมาว่าได้คืออีนางตาตาอีนางนิพาพร
ปู่จะบอกเล่นนะปู่
เรื่อง
ว่าเดี๋ยวคนละ16 บาท
เว้าเป็นการเป็นงานเด้อ
ครับ
เงินพอว่าพ่อกระจอกบ่เรื่องเงินบ่คือบ่อยากเด้อ
ปู่ต้องให้ทิปดีเลยปู่
มือใจก็ไปคือมือใจก็ไปคือให้คนละ16
สาธุสาธุ
แฟนบอกค่ะ
ครับปู่
มา บ่นั่ง มาทางนี้ อันนี้ของใครเอ่ย เออนางหน่อยชาพักดื้อกะคุ้มข้างบุญกับแม่ครูกับปู่ตา1,200เนาะฝากน้ำอึ้งนั่งกองกอยหรือบอกเคยอื่นเนาะ ให้มือโคกมือแรกมือโคกมือหมานอึ้งนั่ง